ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม
Well, here we go. It is probably the biggest fixture in the German football calendar.
TTKT Studio นะ คลิปนี้นะครับผมอยู่กับบุน เดสลีกา
These clubs separated by hundreds of miles, of course, but the atmosphere in the stadium
เยอรมันนะครับผม คู่ระหว่าง ดอร์ทมุนด์กับ
has always shared the ferocity of a
บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมโอเค
local derby. These two sides have enjoyed so much success, often at each other's expense down the years,
ดอร์ทมุนด์กับ บาเยิร์นบิ๊กแมตช์คืนนี้นะครับผม
and that is what adds to the glamour and the prestige and indeed the competitiveness of the fixture.
นะแมตช์ จริงเนี่ยจะเป็น คืนนี้เที่ยงคืนครึ่งนะ คืนนี้เที่ยงคืนครึ่งสำหรับ
There is a whole host of stars
แมตช์ นะครับผม
either side today.
บาเยิร์นมิวนิกแล้ว ก็
It's fair to say that they will all have come into this game
ดอร์ทมุนด์นะโบ รุสเซียดอร์ทมุนด์โอเค
hoping that it is an opportunity to
แฮร์รี่เคนนะครับผมแฮร์ รี่เคนย้ายมาจากสเปอร์ฟอร์มดีที่เป๋ง
add to their stellar nature. It is indeed a big chance for everyone because it is on days like this
นะโอเค นะจับ ไม้กับมือกัน หน่อย จับไม้จับมือกัน
that legends are made.
หน่อยจำลองแมตช์เหมือนเดิมนะครับผม
The supporters are at their most fervent and indeed at their most demanding.
จำลองแมตช์ เหมือนเดิมแมตช์จริงก็คืนนี้เที่ยง คืนครึ่ง นะเที่ยงคืนครึ่ง
There is a huge responsibility
ก็ จัดทีม
on those who bear the badge of these two famous clubs as they clash once again.
ตามที่คาดว่าน่าจะเป็นนะ นะครับ ผม โอเค
So let us hope for a true classic
หน้าเป้าก็จะ เป็น ฟุกรุกนะครับผมฟุกรุกนะ
here and now.
โกจะเป็นโคเบล
Signal Iduna Park, located in Dortmund,
นะครับผมบาเยิร์นเนี่ยก็
really is a tremendous arena.
แฮร์รี่เคนอยู่ แล้วนะฮะ แฮร์รี่เคนผู้รักษาประตูก็เป็นมานูเอล นอยเออร์นะครับผมคิงสลีย์โกมันจะมามูเซล่าซาเน่โอ้โหจะเต็มเหมือนกันนะ บาเยิร์นจะเต็มเหมือนกันนะ นะฮะโอเค สนามสวยว่ะ สนามสวยว่ะ นะฮะ มัคฮุมเมลโอ้โหมัคฮุมเมลนี่อยู่กับดอร์ทมุนด์นานเหมือนกันนะ อยู่กับดอร์ทมุนด์นานเหมือนกันนะ แต่ก่อนอยู่บาเยิร์นไม่ใช่หรอมัคฮุมเมลมันก็จะอยู่ 2 ทีมนั่นแหละในเยอรมันนะที่
Thought it was a friendly, but the crowd clearly doesn't think so.
แยกกันไปแยกกันมาอย่างเงี้ยเหมือนเล วานอย่างเงี้ยก็เคยอยู่ดอร์ทมุนด์มา
To thank the we.
ก่อน
Well, in games of this nature,
นะฮะโอ เค
as a player, Peter, you only want to work
มา ซาบิเซอร์ฮะ
as hard as demanded.
มาคูเมล
You don't want to have to go at it full pelt.
นะ ครับผม เจียมเจียมเกมนี้นะฮะ
But when the opposition is what it is, all of that kind of goes out the window.
ซาบิ เซอร์
The challenge here will ask more of you, and so both teams will
ไลเมอร์ ฮะแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนมาโค มัน
wish to give more than they take.
โคมัน
It's one of those games, Peter, where if the opposition
มีเดวี่รออยู่ แล้วนะฮะ โคมัน
increase their effort,
แฮร์รี่เคนฮะ
you...
เคนยิงอุ้ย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 นะครับผม
An early chance, their first of the game.
นะบาเยิร์นเปิดฉากมา ก่อนนะฮะแม่ ยังไม่เป็นประตูนะครับผม ซาเน่มงได้ฮะ ไม่ถึงเขาไม่ตัดบอลได้
Hummels tries to get it forward quickly.
มากุร้อยครับผมมากุร้อย
Sabitzer.
ซาบิเซอร์
Royce.
มากุร้อยฮะอุ้ยฟาวเปล่า ไม่ฟาวฮะ
It's a very good battle there.
คิมเมนเจ
Terrific to watch.
เดวี่ มาที่คิมเมนเจเหมือนเดิมครับผม บาเยิร์นดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นคู่หนึ่งที่น่าดูนะ
Mazraoui.
ถึงจะไม่ได้เชียร์ทั้งสองทีมก็เถอะแต่ก็เป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าดูเลยนะครับผม
Musiala.
อารมณ์คล้ายๆเอลก
Things have been frenetic in the early part of this game.
ลา ซิโก้อะไรเงี้ย
A lot of action high up the pitch.
นะฮะโอเค ผ่านนะผม
Now it's Füllkrug.
ฟุคุก
Great strength, too strong for his opponent.
ได้ไหมไม่ได้ฮะ แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคน โคมันนะ
Coman. Davis.
เดวี่ ยังไงฮะไม่จ่ายนะครับผม
Laimer.
ไลเมอร์ฮะ มาโกเรสกา
Sané.
ซาเน่ฮะ โกเรสกายกไปให้ซา
Goretzka goes up and over.
เน่ เปิดไหม โดนปั๊มมาได้ครับผม
Loses his balance and loses the ball.
จากด อร์ทมุนด์ฮะ
Now it's Füllkrug.
มาโกร้อยไม่ ถึงว่ะดอร์ทมุนด์เนี่ยต่อเกมยังไม่ได้นะครับผมเกมนี้ต่อบอลยังไม่ได้เป็น
Musiala cuts it out. And here's Kane.
บาเยิร์นมิวนิกที่
Sané.
ดีกว่าโอ้โหนะครับผมเรียบร้อยเลย
Sané! Goal! Bayern Munich!
จากซาเน่นะครับผมโอ้โห
First blood drawn.
นะฮะได้ไปอีกหนึ่ง โอ้โห ซาเน่จัดให้นะครับผมเท้าซ้ายลูกนี้เป็นการพลาดของกองหลัง
No space, no problem.
ไหม
You just cannot stop him.
ต้องรอ ดูอีกทีว่ะ
Oh, this fella's as slippery as a eel the way he freed himself to score.
ยิงสุด สวยเลยนะครับ ผม
I mean, for that defence, it was a case of now you've got him,
นะ ยิงสุด สวยเลยสำหรับซาเน่เอาดิ
now you don't.
นะ
Brilliant.
มา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหมือนจะ มันไม่ถือว่าพลาดแบบบอลมัน ชนกันอยู่อะนะครับผมแล้วก็ซาเน่ เอามาได้แล้วก็ยิงไปเลยนะ ลอดขาด้วยนะ ลอดขาด้วยนะ ลูกนี้สุดสวย นะครับผม สุดสวยโอเค บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากซาเน่
Bayern Munich draw first blood here.
นะฮะ ดอร์ทมุนด์ก็
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
ต้องพึ่งพา กองกลางเยอะๆนะช่วง นี้ นะกลางจ่ายไม่ดีเนี่ยกองหน้าก็ไม่ได้ยิงเหมือนกันนะ มา
Upamecano.
คิมเบนเจ
Laimer. Kim
เดวี่ฮะ เปิดขึ้นหน้าไปแฮร์รี่เคนรออยู่ยังไม่ได้ฮะ
hoists it forward. And that has been cleared.
บาเยิร์นก็ยังเก็บบอลได้เหมือนเดิมนะ ครับผมดอร์ทมุ
Sabitzer with a good steal, well played.
นด์ได้บอลฮะ มาโกร้อยไทยทะลุช่องหลุดไปเลยเมื่อ
Pinged one through here.
กี้นะครับผม
Now it's
ได้ยิงไหมโอ้โห
Füllkrug!
นอยเออร์นะครับผมจับสบายนะลูกนี้
Oh, denied brilliantly!
โอ้โห ดิคลาส
Füllkrug sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ฟุครุกนะฮะ ยิงไกลนอ ยเออร์จับสบายเลยครับผมฟุครุก นี่ ถ้าใช้ความเร็ว speed ต้นไปหน่อยผมว่าน่าจะยิงได้ดีกว่านี้แต่ก็โอ้โหมาครับผม
Davis. Goretzka.
ดอร์ทมุนด์ก็เริ่มมาเหมือนกันนะ
Kim.
คิมเบนเจ
Laimer. Davis.
เดวี่ ติดไซบิเซอร์ครับผมดอร์ทมุนด์เก็บบอลได้ฮะ
Mats Hummels.
มาฟุครุกมากูร้อย
Reus. Played out to the right.
ดีดออกมาครับผม ลูกนี้
Brandt.
ได้เปิดไหมยังไม่ เปิด
Lovely bit of skill.
นะ ยังไม่เปิดยังไม่เปิดหาช่องกันอยู่นะครับผมโอ้โหตรงกลางไซบิเซอร์
Time to deliver. Sabitzer.
ไม่ได้ยิงด้วยนะครับผม แฮร์รี่เคนนะจะสวนกลับได้ไหมสำหรับบาเยิร์น
Sane, scorer already in the game.
ดอร์ทมุนด์ก็เริ่มต่อเกมได้แล้วนะ
Good challenge, he just stood firm.
เริ่มต่อ เกมต่อบอลกันได้โอ้โหลูกนี้หลอกสวยแต่ติดดูโปเมกาโน่ฮะ
To the keeper and try something new.
อูปาเมกา โน่นอยเออร์ครับผมเปิด ขึ้นหน้ามา
Keeper sends it forward.
Forward it goes.
มากดร้อยครับผม ยิงเลยไหมฮะยิงเลยโอ้โหนายเออต้องมีเซฟว่ะนะ เนอต้องมีบินเซฟ ว่ะลูกยิงจากมากุร้อยนะครับผม
Very well to get to that. Reus is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
นะ มี จังหวะยิงไกลได้เหมือนกัน นะดอร์ทมุนด์สู้
A lovely little footballing moment.
เต็มที่นะ
Malen,
มาเล่น โอ้โหจักรยานอากาศนะครับผมโอ้โหดอร์ทมุนด์แม่ง
he's gone for it! Miss, but by that far.
เริ่ มต่อ บอลได้นี่คือบุกหนักเหมือนกันนะ
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
นะฮะ ลูกนี้ มาเล่นยกมาให้ฟุก นะฮะเจมๆนะครับผมฟุกครุก ไหนเปิดขึ้นหน้าครับผมแฮร์รี่เคนมองได้ก็ดอร์ทมุนด์เก็บบอลได้นะครับผม
Hummels spreads it towards the left.
ในช่วง ปลายๆของเกมครึ่งแรกฮะ มากุร้อยฮะ
Sabitzer.
ซาบิเซอร์
Borussia Dortmund are still behind as we reach out for half-time.
เรชา นะ ยังไงฮะ ก็ต่อบอลกันอยู่ตรงกลางนะครับผม โอกาสยิงดอร์ทมุนด์ก็เริ่มมา
Malen.
แต่ก็ยังไม่เป็นประตู มาเลน
Goretzka gets it back.
ไม่ได้เสียบอลให้โกเรสกา ต้องเปิดขึ้นหน้าไปก่อน
He is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again.
เอมเรชานะ ลูกอย่างนี้โอ้โหโล่งๆ
Chance!
ว่าถ้ายิงจังหวะ
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
แรกนะ น่า จะดีกว่านี้นี่คือปล่อยบอลแล้วก็เตะเบาๆแล้วก็เอาลูกนี้พลาดเหรอ
Füllkrug, Füllkrug!
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม
What a rocket!
นะได้คลาดฟูครุกอะโอ้โห
That is special! Oh, it really is a finish of the highest order.
เป็นลูกพลาดของบาเยิร์ นมิวนิกนะ เป็นลูกพลาดของบาเยิร์นมิวนิกจ่ายมาเอมเรชานดักได้จ่ายให้ฟูครุก
With half-time at hand,
เรียบร้อยเลย
perfect timing.
นะครับผมโอ้โหลูกพลาดของบาเยิร์นนะ
And that's it. That was always inevitable.
ไม่น่าพลาดเอาจริง ไม่น่าพลาด นะโอ้นอยเออร์โยนไปก็ไม่ได้ผิดนอยเออร์นะ ไม่ได้ผิดแต่ลูกเนี้ยโอ้โหคือจะรีบไปไหนนะครับผมจะรีบจ่ายไปไหนอ่ะ โอ้โหผิดพลาดกองหลังครับผมลูกนี้โทษใครไม่ได้นะครับผม โอ้โห แล้วก็ยิงดีด้วยนะ ปั้งเตะบอลจังหวะเดียวครับผมโอ้โห ยิงดีครับผมไม่ทันนะลูกนี้สำหรับนอยเออร์เรียบร้อยครับผม1-1นะฮะแมตช์นี้ เป็นฟุกครุก ยิงเข้าไป
And that has added a whole new complexion to the game.
นะครับผมในนาทีที่ 14ของช่วง
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and
ต้นเกม นะฮะ แม่จำลองแมตช์ถ้ายิงได้ทั้งสองฝั่ง ยังมันนะ
I still haven't moved.
มันสนุกนะแต่ถ้ายิงอยู่ฝ่ายเดียวหรือแบบไม่ยิงเลยโอ้โหเงียบกริบ
Goretzka.
ถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันนะครับผมต่างคนต่างยิงเงี้ย
Mazraoui.
เปิดเกมแรก
Up towards the front line.
สนุกเลยครับผม โอเคจบเกม ครึ่งแรกนะสำหรับ
That'll be the last act of the first half.
ดอร์ทมุนด์ แล้วก็
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
บาเยิร์นนะครับผมเป็นเกมที่ ค่อ นข้าง มันค่อนข้างเดือด นะฮะในเกมนี้
So your views on the first half?
บาเยิร์นเนี่ย
Look, this match promised goals, and it certainly hasn't let us down.
ได้ประตูจาก
It's been really, really entertaining.
ซาเน่ นะครับผม ได้ประตูจากซาเน่ส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ประตูจากฟุก
Borussia Dortmund head into the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each,
ครุก นะโอเคไปต่อเกม ครึ่งหลัง นะ สนามสวยว่ะ
and the game right on edge.
สนามสวยว่ะ นะฮะ เก็บข้างหลังเริ่มฮะ
And the game has already resumed here.
กิมินเจ บาเยิร์นต้
Borussia Dortmund clearly have been the better side for me.
อง หา ช่องเจาะดอร์ทมุนด์ให้ได้นะครับผม
Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the same manner as the opening 45 minutes, things really should improve.
ตอนนี้ ยังครองบอลได้อยู่ฮะเปิดข้ามฟากไปเลย มาคเมลดักได้ฮะ คืนมา กิมินเจมงได้ฮะ
Chan.
เดชาน
Brandt.
มาคุเมล
Chan.
ก็ต่อบอลกันอยู่นะครับผม
Reis. In with the challenge.
เอ้า ลูกนี้เสียฟาวครับผมบาเยิร์น
That's clear cut. It's a free kick.
ไปเข้าช้านะแฮร์รี่เคนลูกนี้ เปิดมา
Sabitzer.
ซาเบเซอร์ฮะ
Bensebaini.
เป็นซีไบนี่
Schlotterbeck. And it's played forward.
ชลอตเตอร์แบกครับผมมาที่
Marlon has him in a wide position, so what next?
มาเลยนะ ยังไง
Plenty waiting in the middle.
วนๆกันอยู่นะครับผมมาเลยเปิดเข้า ในคลุกๆได้มง
Pumps it into the area.
แต่
Cut out in the nick of time.
บาเยิร์น สวนกลับลูกนี้แฮร์รี่ เคนนะผมพักบอลก่อน
Goretzka goes upfield.
บังๆหลอกๆซาเน่ฮะ
Sané.
มาที่
Mazraoui.
โกเรสกาฮะเข้ากลางก็ติดมากุร้อยครับผมดักได้ฮะ
Goretzka. That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
ซาเบเซอร์โอ้โหเปิดลูก นี้ไม่ดีครับผมรีบไปหน่อย ผมว่าเนี่ย มาเลนต้องดักไม่ได้นะครับผมบาเยิร์นได้ บอลนะ
Musiala brings it out wide.
ซาเน่ มาที่มูเซล่าครับผม
Musiala.
ซาเน่ฮะ โกเรสกา
Goretzka.
ก็ยังครับผมสองไกลไหมฮะ
Davis.
ยังไม่ได้ฮะไลเมอร์แฮ ร์รี่เคนได้พลิกแล้วยิงโอ้โหติดเซฟนะครับผม
Oh, what a ball! It's Kane! Oh, that's a terrific save from the keeper.
โคเบลเซฟ อย่างสวยแฮร์รี่เคนก็ยิง โคตรดีฮะ
Oh, that's a sparkling save.
เอาจนได้นะครับผม
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ต่อบอล เบียดบังพลิกจนได้ยิงนะลูกนี้เท้าซ้ายโอ้โหเซฟดีมาก นะโอ้โหช่วยเซฟประตูได้นะครับผมนะ สา นี่ฮะเล่นสั้น
Sane plays it short.
เดวี่ยกมาเบาๆไม่ถึงใครเลยครับผมมาร้อยเคลียร์มา
Davis delivers. Clearance and very necessary.
โลคุกับบอลลงได้ฮะ มีสายเบเซอร์วิ่งรออยู่ฮะ
Sabitzer,
เสียบอลให้บาเยิร์นนะครับผม
Upamecano battles to win it back.
จังหวะสวนซาเน่
Sané.
ซ้ายมีโอ้โหไม่จ่ายฮะ มาเลยนะ
Bensebaini. Sabitzer. Marlon.
เดชาต้องส่งกลับหลังก่อนนะผมบาเยิร์น
Schlotterbeck
pressing สูง
tries to get it forward quickly.
นะเปิดมาโอ้โหออกข้างไปเลยเปิดออกข้างไปเลยฮะลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บาเยิร์นครองบอลเยอะกว่านะครับผมในเกมนี้แต่ก็ห่างกันไม่เยอะ
Davis.
ประมาณ 3%
Coman.
โคมานะ ไลเมอร์ บาเยิร์นก็เจาะตรงกลางซะส่วนใหญ่นะ
Musiala.
อู้แทงลูกนี้ สวยซาเน่ยิงไม่เข้านะครับผมโอ้โหเผลอไม่
It's come. Sane! Oh, that was nice, but not quite the end product required.
ได้ฮะดอร์ทมุ นด์ โอ้โห
That was created because of
จะมามูเซล่า แทงให้ซาเน่โอ้ได้ยิงนะครับผมแต่หลุด
good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
กรอบออกไปนิดเดียวฮะ โอ้แทงสวยเตะบอลหนึ่งครั้งแล้วก็ปั่นเลยไม่ตรงกรอบ นะซาเน่แหมลูกที่สองยังไม่มานะฮะ บาเยิร์นเก็บบอลได้ครับผม
Back to the keeper.
กลับหลักไปให้นอยเออร์เลยฮะ ตั้งเกมกันใหม่ครับผมบาเยิร์นน่าเสียดายลูกซาเน่นะ
Laimer.
ไลเมอร์มาโกเรสกา โยนไปแฮร์รี่
Goretzka drives it forward.
เคน แฮร์รี่เคนก็เล่นไม่ออกเหมือนกัน นะยังยิงไม่ได้ มีโอกาสยิงก็ติดเซฟนะครับผม
Schlotterbeck.
ยังเล่นไม่ออกดอร์ทมุนด์ก็ โดน pressing สูงนะ จาก ทูเคิลนะครับผมเอาเรียบร้อยนะครับผมได้ผลนะแทงมาซา เน่ตรงกลางมีมูเซล่าไหมขึ้นมงโอ้โห
Decent looking ball. Hummels knocks it away.
โดนตัดออกไปก่อน นะฮะโอ้โห pressing สูงได้ผลนะครับผมแต่มุนจ่ายพลาดเองฮะ เปิดมุมลูกนี้จากซาเน่ น่าจะเปิดเข้าในมาเลย ได้มงไหมไม่ได้ครับผมแฮร์รี่เคนดัก บอลมาได้ฮะ เก็บบอลได้อยู่
Musiala.
มูเซล่า ไลเมอร์มูเซล่าชิงกันอยู่ฮะ ชิงกันอยู่ชิงกันอยู่เสียบอลดอร์ทมุนด์นะ
Bayern Munich showing a good level of intensity at this stage.
จะสวนกลับเร็วเลยไหมฮะดอร์ทมุนด์
They're calling on all their resources now.
ยังครับผมไม่รีบเลยฮะ น่าจะพอใจกับสกอร์นี้แล้วนะ น่าจะพอใจกับสกอร์นี้แหละ
Reus. Sabitzer switches it towards the other side and back to base.
คิมเจ๊ผมส่งกันหลังไปเลยฮะ บาเยิร์นก็ไม่ได้รีบนะ ไม่ได้รีบดอร์ทมุนด์ก็ pressing สูงเหมือนกันนะครับผม
Davis. Coman.
โคมานะ มูเซล่า
Musiala. A real chance if he can get through.
ชิงกับ เคนแทงไปให้โคมันสวยๆ
Coman provides an outlet.
เปิด ไลเมอร์ไม่ถึงนะฮะ
And that has been clubbed away.
เดวี่เก็บบอลได้ โคมานะ
A game with so much to recommend it.
มูเซียล่า ไลเมอร์ยิงติด
Fabulous contest,
กองหลัง ฮะ
but still no clear winner.
ไลเมอร์ต้องเคลียร์มาก่อน
It's a very open game and an
ดอร์ทมุนด์ ยังเก็บบอลได้เรื่อยๆไอ้บาเยิร์นสินะครับผม
Musiala!
บาเยิร์นยังเก็บบอลได้เรื่อยๆนะ จังหวะแถว2บุกหนักซะเหลือเกินนะฮะ ยิงลูกนี้ก็ ไปติด กองหลังนะครับผมไปติดกองหลังฮะ
We have got changes here, both sides in fact.
ลูกเปิดจาก ซาเน่ครับผม
Two changes being made right now.
เดวี่ฮะ เปิดเข้าในเคลียร์ไปก่อนนะครับผม เปิด บูมครั้งที่2
Well, it's gone out again, and so we'll have a repeat corner.
ของ บาเยิร์นมิวนิกฮะ ก็บุกหนักพอสมควรนะครับผม อาจจะต้องการ3แต้มนะแต่ดันมุนดูจากทรงแล้วก็น่าจะแต้มเดียวก็น่าจะโอเคฮะ
And it's hoisted clear.
รันดักได้ฮะมาเล่น
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
ฟลุกคุกฮะ จะมีการสวน กลับดีๆหรือ เปล่าไม่ สวนเลยนะผมว่านะก็ต่อบอลข้างหลังแล้วฮะดอร์ทมุนด์ไม่รีบเลยฮะขอแค่ไม่จ่ายพลาดก็พอนะครับผม
Brandt looks to get on the end of this.
เปิดขึ้น หน้าครับผม ก็ยังเก็บบอลไม่ได้ฮะดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นจะสวนไหม
Lima. Upamecano.
ก็ดึงเกมเบาเหมือนกันนะครับผม
Davis.
ดึงเกมเบาอาจจะไม่รีบแล้ว จะไม่รีบแล้ว อูปาเมกาโน่ฮะ
2 minutes to be added on.
มูเซล่าแฮร์รี่เคนพลิกมาได้พลิก
Now it's Kane.
มาได้แล้ว
And he's on his way!
นะครับผมยังช้าอยู่ฮะ
Sabitzer.
แฮร์รี่เคนไม่ได้ยิงครับผมน่าจะจบที่สกอร์นี้โอเค
Chang.
นะ 1-1 สำหรับ
And that is it. The referee has seen enough.
จำลอง แมตช์ นะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
Well, no winner here, but an intriguing game.
กับ FC บาเยิร์นมิวนิก นะครับผม
The result probably a fair reflection.
ได้ บาเยิร์นได้ประตูขึ้นนำจากซาเน่ก่อนใน
It has finished all square.
นาทีที่ 18 นะฮะส่วน
Well, how will we look back on that? Yeah, I think the first thing to say is that the draw was about the right result.
ดอร์ทมุนด์เนี่ย ได้ จากฟลุกคุก นะฮะในนาทีที่
It had everything you want in a clash of this nature, the commitment, the passion, great ebb and flow to the game, and I think everybody can go home with a
44 เลยนะครับ ผม อันนี้คือ ไฮไลท์นะ ฮะ แฮร์รี่ เคน พลิก
little bit of satisfaction from this.
ยิง ลูกแรกเปิดฉากมา ก็
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
บาเยิร์น เดือดก่อนเลยฮะ ได้ยิง ก่อนแต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับผมลูกนี้เป็นประตูของซาเน่ครับผมยิงไปแบบสุดสวยนะฮะปังเรียบร้อยแล้วก็จะมีประตูของฟุกครุกนะฮะลูกนี้เป็นลูกของซาเน่ยังอยู่ลูกมันคลุกคลิกไม่เชิงว่าพลาดนะมันบอลมันก็เด้งกระดอนชนขากันไปขากันมานะฮะลูกนี้โอ้โหลูกนี้คือหลุดสวยแต่ก็แตะบอลหนึ่งทีแล้วช้าไปแล้วนะครับผมนอยเออร์จับสบายฮะแล้วก็มีจังหวะมากุร้อยนะครับผมมีโอกาสทำประตูฮะลูกนี้ยิงไกลติดเซฟนอยเออร์นะครับผมโอ้โหบินสวยนะฮะแล้วก็ฟุกุกได้โอ้โหจากยาอากาศช่วงครึ่งแรกเนี่ยดอร์ทมุนด์ก็บุกดีนี่คือลูกตีเสมอนะครับผมเป็นการพลาดของกองหลังนะพลาดปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับผมแฮร์รี่เคนพลิกมาลูกนี้ก็น่าเข้านะแต่โอ้โหไวนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการจำลองแมตช์นะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับ FC บาเยิร์นมิวนิกนะฮะก็ 1-1 ครับผมแมตช์จริงก็คืนนี้เที่ยงคืนครึ่งนะโอเค MVP เกมนี้ก็ฟลุกคุกนะครับผมได้ไป 7.5 นะบาเยิร์นเนี่ยมาเร่งช่วงท้ายเกมครึ่งหลังนะฮะซึ่งได้ประตูต้นเกมเนี่ยก็ไม่ได้เร่งอะไรแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยรู้สึกว่าเกมนี้จะโอเคกว่านะครับผมครองบอลต่อบอลโอกาสยิงเยอะกว่านะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.